สุดเขตแดนประเทศไทยณ Chong Mek สวัสดีครับทุกท่านครับมื้อนี้ Sisaket Channel นะครับมื้อนี้มา พาไปเที่ยวคุณละครับทางไปสปปลาวขึ้นมานะครับคุณผู้ชมครับ ลงอุโมงค์นะครับคุณผู้ชม เราจะมีบอกรายละเอียดของต้องห้ามนำเข้านะครับเดินลงอุโมงค์มาแล้วนะครับอุโมงค์ไปที่ ประเทศลาวนะครับก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ จากด่านช่องเม็กจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับเป็นอุโมงค์ เดินไปเรื่อยๆนะครับ อุโมงค์ที่เดินจากด่านช่องเม็กไป ประเทศลาวนะครับคุณผู้ชม จะโผล่ขึ้นมาตรงนี้ครับ อ่าโผล่ขึ้นมาตรงนี้แต่ฝนตกครับวันนี้ วันนี้มาฝนตกนะครับ วันนี้มาเที่ยวที่ลาวแต่ ฝนตกนะครับพี่น้องครับ อ่าแล้วตอนนี้ผมก็ข้ามฝั่งมายังประเทศลาวแล้วนะครับข้ามฝั่งมาจากเมืองอ่า อ่าเขาเรียกอะไรครับข้ามฝั่งมาจากช่อง Chong Mek นะครับ Chong Mek ตอนนี้ก็อยู่ฝั่งประเทศลาวแล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวจะไปสแตมป์พาสปอร์ตทางด้านโน้น ตอนนี้ก็ข้ามฝั่งมานะครับไปสแตมป์พาสปอร์ต เห็นเจ้าหน้าที่บอกว่าให้ไปที่ ช่องหมายเลขหกนะครับก็น่าจะเป็นตรงโน้นแหละครับ ตอนนี้ผมก็ข้ามฝั่งมาฝั่งประเทศลาวแล้วนะครับ เข้ามาตรงด่านช่องเม็กนะครับโน่นคุณผู้ชมจะเห็นเป็น ตรงนั้นเขาเขียนว่าอะไรพงสวรรค์แบงค์ธนาคารนะครับ ธนาคารพงสวรรค์พงสวรรค์แบงค์นะครับ ธนาคารตรงนี้ช่องหมายเลขหกจะอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน